สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ ป้าอิ๋วเชื่อนะคะว่าอาหารที่จะชวนพวกเราทำในวันนี้เนี่ย คนส่วนใหญ่มักจะชอบทานกันค่ะ และพวกเราก็มักจะสั่งบ่อยที่ร้านอาหารทะเลนะคะ เป็นอาหารที่จะทานเป็นกับแกล้มก็ดี เป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ ที่สำคัญคือถ้าเราทำทานเองที่บ้าน มันจะสามารถทำได้ง่ายๆมากเลยค่ะ แถมยังจะประหยัดมากๆด้วย เพราะว่าเครื่องปรุงไม่มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะ เมนูนี้ก็คือ Salmon ทอดเกลือกับยำมะม่วงนั่นเองค่ะ เราจะสามารถเปลี่ยนปลา Salmon เป็นปลาชนิดอื่นๆที่เราสามารถหาได้ค่ะ มาดูเครื่องปรุงของอาหารในวันนี้นะคะ มาจัดการ Salmon กันนะคะ Salmon ถูเกลือแล้วก็ล้าง2ครั้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆก็จะมีเครื่องปรุงของยำมะม่วงนะคะ ก็จะมีมะม่วงดิบค่ะ ถ้าได้แบบเปรี้ยวได้ก็ดีค่ะ มีหอมแดงหรือว่าหอมแดงใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรามีค่ะ ปรุงรสเราก็จะมีน้ำปลาค่ะ มีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำมะนาวค่ะ ขาดไม่ได้นะคะก็คือพริกสดค่ะ แต่ของบ้านป้าอิ๋วมาจากแช่แข็งนะคะ มีต้นหอมผักชีค่ะ ส่วนผสมของเครื่องปรุงทั้งหมดอยู่ที่นี่นะคะ ปกติจะเขียนไว้ด้านหลัง แต่ว่ากลัวจะหาไม่เจอกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะจัดการปอกมะม่วงค่ะ มะม่วงป้าอิ๋วเริ่มสุกแล้วค่ะ ลูกแรกก็เลยเปลี่ยนมาตัดลูกใหม่ค่ะ ลูกนี้ใช้ได้เลยนะคะ ยังไม่สุก เดี๋ยวจะทำลูกนี้ค่ะ เปรียบเทียบจากลูกเดิมนะคะ ลูกเดิมเริ่มนิ่มแล้วค่ะ แล้วก็เหลืองค่ะ มะม่วงที่นี่นะคะ จะมาจากอเมริกาใต้ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเป็นมะม่วงที่ไม่เปรี้ยวเลยค่ะ แถมเมื่อสุกแล้วก็จะไม่หวานด้วยค่ะ ป้าอิ๋วก็พยายามจะหาที่มันดิบๆนะคะ เพื่อจะเอามาทำเมนูนี้ค่ะ หั่นเครื่องปรุงผักอื่นๆนะคะ ก็จะมีหอมใหญ่แดงค่ะ มีต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะ เตรียมหั่นผักให้พร้อมนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะ เรามาจัดการปลาของเราค่ะ ปลาที่เห็นตอนแรกแช่น้ำมะนาวไว้นะคะ เราไปล้างน้ำทิ้งค่ะ แล้วก็ซับให้แห้งค่ะ แล้วก็โรยเกลือป่นค่ะ โรยแล้วก็ใช้มือถูๆแบบนี้นะคะ แต่อย่าเยอะนะคะ เพราะว่าประเดี๋ยวเราจะทานกับยำมะม่วงค่ะ เราจะพักชิ้นปลาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องมาทำยำมะม่วงรอไว้ค่ะ เตรียมน้ำยำมะม่วงนะคะ แบบง่ายๆสไตล์บ้านป้าอิ๋วนะคะ ก็จะมีน้ำตาลค่ะ มีน้ำปลาค่ะ ยี่ห้อที่เราชอบนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ป้าอิ๋วใส่3อย่างนี้จริงๆค่ะ เวลาทำยำ ส่วนใครถนัดหรือว่าชอบใช้ผงปรุงรสอะไรอื่นๆก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วตามด้วยพริกสดค่ะ ที่เห็นว่าพริกสดเยอะๆแบบนี้คือเขาไม่ได้เผ็ดมากนะคะ เป็นพริกชี้ฟ้าจินดาค่ะ เนื่องจากว่าน้ำยำของเราใส่น้ำตาลทรายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคนให้มากๆจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายค่ะ เพราะถ้าน้ำตาลยังไม่ละลายแล้วเราชิมนะคะ ก็จะรู้สึกว่ามันจะอ่อนหวาน และเราจะเติมน้ำตาลเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ รู้สึกว่าน้ำยำละลายแล้วก็ชิมรสได้เลยค่ะ อาจจะปรุงเพิ่มตามความชอบของแต่ละคนนะคะ สูตรที่ป้าอิ๋วให้ไว้นะคะ น้ำยำจะเป็นแบบรสชาติกลางๆค่ะ แต่ว่าถ้าใครใช้ยี่ห้อน้ำปลาที่แตกต่างไปก็อาจจะลดเค็มหรือเพิ่มเค็มก็แล้วแต่นะคะ เมื่อชิมรสน้ำยำได้ที่ก็ใส่ผักอื่นๆที่เหลือลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่เราต้องคลุกอย่างเบามือนะคะ เขาเรียกว่าคลุกแบบโยงๆค่ะ ก็คือการยกสิ่งต่างๆขึ้นไปสูงๆนะคะ เราจะพักยำเอาไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราจะมาทอดปลากันค่ะ กระทะใส่น้ำมันตั้งไฟให้ร้อนนะคะ แล้วใส่ปลาลงไปค่ะ นี่ขนาดว่าซับน้ำออกแล้วยังมีน้ำมันกระเด็นออกมาค่ะ ทอด Salmon เนี่ยจะใช้เวลาไม่นานมากนะคะ เพราะว่าปลา Salmon เนี่ยโดยปกติเราก็ทานดิบได้ค่ะ แต่เราก็ต้องมั่นใจนะคะในการทานดิบว่าปลาของเราสดมากพอ เมื่อสุกด้านหนังแล้วก็กลับด้านคว่ำลงไปค่ะ ด้านที่2เนี่ยเราจะทอดแค่แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ยกขึ้น จริงๆความร้อนเนี่ยจะไม่ทำให้ชิ้นปลาตรงกลางจะสุกเท่าไหร่นะคะ แต่เขาจะมาสุกต่อตอนที่อยู่ในจานค่ะ คราวนี้มาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ผักสลัดใครจะไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ วางยำมะม่วงของเราลงไปค่ะ แล้วตามด้วยชิ้นปลา Salmon ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเสิร์ฟได้แล้วค่ะ บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเมนูนี้ง่ายมากค่ะ ง่ายและอร่อยมากๆด้วยค่ะ ไม่ยุ่งยากในการทำเลย ถ้าใครมีโอกาสหาซื้อปลาได้ก็ควรจะทำเองนะคะเมนูนี้ ง่ายประหยัดแล้วก็อร่อยถูกปากค่ะ เราก็อาจจะทำแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเราก็จะนิยมทำด้วยปลากระพงนะคะ แต่ก็อาจจะทำแบบทอดน้ำปลาค่ะ จะได้หอมๆ แต่ป้าอิ๋วทำให้ลุงทานด้วยทอดน้ำปลาเนี่ยกลิ่นก็จะแรงไปค่ะ ก็เลยเป็นทอดเกลือเฉยๆ ซึ่งก็อร่อยมากค่ะ เมนูนี้ถ้าเราเบื่อที่จะสั่งทานที่ร้านแล้วนะคะ ลองทำเองที่บ้านเลยค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ